สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วทุกคน ช่องไชยา บ้านนาขามนะพี่น้องเด้อ เจอกันตอนเย็นเย็นจ้า วันนี้ยายาได้เมนูหนึ่งปลาหนึ่งปลาพี่น้องกำลังว่าสิตำแจ่วสิตำแจ่วกินกับนึ่งปลานิลไปตลาดกับตาชัยวางบ่ายๆซื้อปลานิลมานึ่งกินตะมูลายกับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวๆก็กำลังสิพากันแต่งตัวไปงานราตรีลีลาศของม หก เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งยายากำลังสิตำแจ่วให้เบิ่งสาวๆนำทุกคนก็กำลังแต่งกันอยู่ จอยกับหลานจอยกับลูกสาวคิมกำลังแต่งตัวอยู่
เออ ก็มันเข่าจัดเลยจ่อยตัวนี้แหละ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเด้อจะเด้อ
ใช่แบบนี้เราไหมอ่ะ
อืม
อยู่ในครัวอีกแล้วยายาอยู่ในครัวอีกแล้ว เมนูตอนเย็นของเราวันนี้ทุกคน เสนอเสนอเมนูหนึ่งปลาก่อนพี่น้อง
ใส่ใส่ของมันสี
ตักเละจักหน่อยนึ่งปลากินกับนี่บวบนึ่งบวบมะเขือแล้วก็ดอกแคนี่ยายากำลังสิตำนี่พี่น้องตำแจวตำแจวเด้อทุกคน ในครัวกระแดดเด้อพี่น้องเด้อ ในครัวค่อยกระแดดอยู่เด้อเอาพริกลงไปแล้วยายาจะตำแจ่ว
ยักษ์ใส่เกิบสุดท้ายแล้ว
อืม
ฝั่งนั้นสาวๆก็จะเตรียม <laughs> สวยหมดทุกคน อันนี้หลานสาว
จะไปแล้วค่ะ
สาวจอยกำลังจะไปงานยังก็
งานลีลาตีลีลา
ราตรีลีลาศของม หกเนาะกำลังคลุกคุกคั่วอยู่ผู้สาวกับพี่น้อง
น่าจะที่ของไงตัวที่ของนี่
<laughs> แต่ง ใกล้จะเสร็จหรือยังพวกเธอ
เลือกใส่รองเท้า
พวกเธอจัดเต็มเลยวันนี้ <laughs> พวกเธอจัดเต็มเลยเอาใส่ลงนู้นสำเร็จเหมือนเดิม
ใช่ สวยอยู่แล้ว
เบ้ยรองเท้าก็ออกใหม่เลยทุกคน งานราตรีลีลาศของม
สวยอยู่แล้ว
หก มื้อนี้เป็นงานของซุมเพื่อน
เห็นไหมเข้ากันสุดๆ
จะไปที่โรงเรียน อาหารมาบัดนี้
เห็นไหมเข้ากันสุด
อาหารมา
ๆนมจะหลุด
ระวังนมรุดจ่อยนมบ่รุดดอกจ่อย
อันนี้แบบมันใหญ่กว่า
อันนี้อยู่ในครัวเด้อพี่น้องข่อยสิอันนั้นอยู่สาวๆก็มาแต่งอยู่นี่
อุ้ยใส่แบบนี้ก็สวย
อาหันมาแบบนี้หันมาทั้งสองคนเอาส่งยิ้มหน่อย
ไปค่ะ
เสร็จแล้ววันนี้เดินทางไปกันเลยเพื่อนกำลังสิไปแล้วยายาก็จะตำแจ้ว เก็บแน่อย่างยืนก็ได้
ได้
เสร็จแล้ว
อืมมันเหี่ยจริง
อาจารย์นัดจากโมงหกโมงกว่าบ่
ตอนนี้แหละ
อืม
<laughs> หนาตอนนี้แหละ
ถึงเวลาแล้ว
พอดีเลยเนาะ
จะหาสิเสร็จหมู่เขาก็แต่งอยู่พุ่นบ่
อืมแต่งอยู่โรงเรียน
แต่งอยู่โรงเรียนเนาะซุมเธอสองคนน่ะมาแต่งอยู่เฮือน
ยี่สิบนาทีเริ่มสอบยักษ์
ยี่สิบนาทีอีกยี่สิบนาที
ไปเดินทางเหรอใส่ไอ้จอมอยู่หันอยู่บ่
อยู่
ห้าสี่สิบอันหาโมงครึ่งฝากกระเป๋านี่นี่มีประโยชน์
เอายาดมอยู่ใส่วะ
อืมหายาดมสิเป็นลมพร้อมเด้อ
เอาไว้ดมนี่แหละ
สมมติไอ้จ๋อม
มาวิน
ยักษ์ใส่สมมติมันนะ
ไว้สมุนยังเดินนี่
เขากำลังสิไปเลยพี่น้อง งานราตรีสโมสร <laughs> ราตรีสโมสร
พอคนแต่งคนเดียวกัน
ของมหก
ไม่ชุดด้วยไงยักษ์
เออ
อ่านมาอีกแดนจากรอบเด้อสาวๆ
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
ไอ้ก็สิไปเต้มาวินก็สิไปส่งเต้ เขาสิไปกันละพี่น้อง ข้อยว่าสิตำแจ่วข้อยก็มาถ่ายเขาซะก่อน <laughs> จักไม่ยังยายาก็ได้ มันมาตำบัดนี้ ตำแจ่วกันเลย เครื่องก็ยายาคั่วไว้หมดแล้วตำเลยทุกคน กินกับ นึ่งปลา อาหารแลง ไปแล้วเขาไปโรงเรียนแล้ว ประมาณสามทุ่มเขาว่าสิแล้ว จะได้ไปให้ตาชัยไปรับเขาอยู่โรงเรียนกุดบาก คอยถ่ายกับพี่น้องว่าว่าแวบๆ อืมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ค่อยเอามะเขือเทศลงแล้ว แล้วก็ปรุงแล้วนี่ ใส่ปลาแดกลงไปเลย นี่ตำแจ่วแบบ มันนอกเฮาพี่น้อง เอาไป จี่ไฟทุกอย่างเด้อมะเขือเทศ มะเขือเทศกระเทียม หอมแดง พริก นี่ ไปจี่ไฟพี่น้อง แล้วก็มาตำตำตำเลย ถ้ามันสุกแล้วแจ่วเฮาก็สิเก็บไว้ บ่เสียง่ายพี่น้อง ตำเลยปรุงรสด้วย ปลาร้า นี่เรียบร้อย ชูรส ตามชอบ เสร็จแล้วทุกคน จะตักเลยเด้อ นี่ทุกคน แดดเด้อเด้อพี่น้องเด้อ สีสัน แจ่วค่อย อืม เดี๋ยวตักก่อนเด้อ ไล่ตายเด้อพี่น้องเด้อ คอยจับกล้องเอง สุกทุกอย่างเลยพี่น้องเด้อ พอไปคั่วก่อนเด้อนี่เด้อ เพราะว่าพิษ <laughs> ไปไปปิ้งก่อนปิ้งใส่ไฟให้มันสุกๆ หอมกระเทียมพริก ปูเสียงขวดขกพี่น้อง ขวดขวดเลย เออ เสร็จเรียบร้อยทุกคน ยังไง เสร็จแล้ว นี่ โอ้ยแดดนะพี่น้องนี่ก็ได้ ครัวข่อยก็แดด นี่เสร็จแล้วพี่น้องจ้าเสร็จแล้ว นี่คือแจ่ว นี่คือ นี่ มะเขือ บวบแล้วก็ดอกแค ที่ยายานึ่งแล้วก็นี่ก็นึ่งปลานิลทุกคนเสร็จแล้ว มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ กินข้าวแลงด้วยกันแซ่บๆ มาทุกคนมา เดี๋ยวคลิปนี้ ยายาขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้เด้อ แล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิปยายาเด้อไชยาบ้านนาขามมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยเงินทอง สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันแค่นี้ก่อนพี่น้องอย่าลืมติดตาม คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า